อยู่สุรินทร์มันจังได้กินสุราคันผู้ใดบ่กินสุราจะผ่านมาแถวจังหวัดสุรินทร์ <laughs> แม่นบ่น้อง
ว้ายน้องจะได้พอกำนั่นตัวนั้นน่ะ
บอกกำนันตั้งแต่มันคือจังสีไปทั้งสจหมดแล้ววะ
โอ้ยบ่ได้เป็นดอกสจ
ร่องเสียงมันนั่นจัง
อัน บ่บ่เสี่ยงดอกอายุเกินล่ะ
โอ้ย
สู่วัยรุ่นเขาบ่ได้ดอก
ให้ซะน่ะ
บ่ สิมาเป็นสจซะเจิงไหนอายุเกินล่ะเขาบ่เอา
เกินก็เอารถคอยตีกาให้ดอกขอหัวละร้อย
โอ้ย เห็นแก่เงินแท้เนาะ
อันนั้นร้อยนี่ก็ดีนะ
พูดน่ะบ่เขากินเจ้าของกันนะล่ะ
กินตังหวนแต่ว่าตั้งแต่ข่อยย่างย่างได้อยู่ไหม
ขายสิทธิ์ขายเสียงให้เขาเอาไปถอนทุนนั่นบอก
นะ
โอ้ย
เศร้าหน้าเศร้าหลังกันสจแปลว่าหยังหูจักบ่บุ
เออ
เจ๊สมบูรณ์จักเลย
เออ
ไม่หยังสจ
เสาจวน
ไป บอกเป็นตัวตีบตัวแดง
เจ้าใจเพิ่นไปเป็นลักงัวบ่
อ้าว โอ้ย
จะถือสมถือสาสอที่ละคนเมาเมามาแล้วให้มันหันหนาหน้ามันหันกว้าง ง้อขั้วมืออยากเขาอยู่เราเต็มล้นอังสาง
เมาแล้วบอกเป็นตัวตีบ
แมนหมดสหาย
มันไว้ป้าเขาป้าแล้วบ้านี้
เข้าป่าแล้วเด้อวัน
เออโอ้ยเหยียบตีนเหยียบตีนควายแล้วล่ะโอ้ย
ดึงออกใช่ไหมล่ะ
เหยียบตีนมูเลยมูดึงออกโอ้ย
โอ้ย
ขี่ขั้นทุกออกว่ะ
แน่ โอ้ย
หนูจะว่าเจ็บก็ดึงออกไป
พูดล่ะเมาแล้วเป็นไปทัว
อืม
โอ้ยกูจะไปมาละมาลอยมึงจะ
ไปจังได้เฮือนซองมีบ้านมีซองอยู่นั่น
โอ้ยกูจะมาสร้างแท้ละสแต็กเราหักนี่ไหมเหรอ
ทองว่าง
นั่น
บ่ได้กินมาสันสมอกสะแมก
อืมก็เลยที่แตกละถามหากับแก้ม
พูดล่ะพูดล่ะปล่อยล่มหัววัดพื้นซะเนาะ
ได้สมพักเสียนก็มาพลิกนวยเนี่ยก็จะคักแท้
ว่าได้ดอกสมบัติเสียนมันสูดอ่ะกินแล้วเจ็บท้อง
อันเฟียนหาดี ดีแนวได้พิษพญาติเจ้าของนั่นสิแตกเข้าไปหลายๆที่อาหารทะเลนั่น
ทะเลพอมึงตีสมพักเสียน
โอ้ยเมาแล้วเป็นไปไงล่ะวะนี่
เขาว่าเป็นกุ้งแช่น้ำปลา
โอ้ยกูจะไปทั่วทีบทั่วแดนมึงได้หัวสุบขั้นหัวมึงจะเด้
ว้ย
โอ้ยเถียงมีเฮือนมีก็ไปนอนเฮือน
อ โอ้ ยหลอกเดี๋ยวมาเกิดโซฟาแต่
เพื่อว่าแล้วเมาผู้เดียวมวนผู้เดียวหนวกหูเทบ้านว่าสัน
ตาย
คอยสร้างสำเร็จละ
ต้นไม้มันจะแล่นไปเส้นน้ำกวนกันลอยลอย
บ่ได้แลนมันตั้งอยู่กับมันพุ่นละ
โอ้ยเนาะปล่อยแล้วมันหัวซักดอกเว้ย
โอ้ย หนวกหูเทบ้านจังสิเขาจะมีเขา
เอาละฮะนี่
ไม่หยังล่ะ
ลำ
เออล่ำซ้ำมันจังสวง
โอ้ย เออเอา
เอาละฮะนี่ละสิมีความเว้ากันว่าจ๋าบอกเขาสาวสาวไม่ห่างฟังไว้แน่เด้อ
โอ้ยเนาะ
บ่
อย่าหยดย่อให้ทวงเวลา
เอา
อ๋อ
ปาตะกถาหน่อยเดี๋ยวพ่อหู
เออ
เรื่องครูละไปมักลูกศิษย์
พูดล่ะ
ลูกศิษย์ละเป็นลูกพานโลง พานโลงละแม่น้องตะของ
เอา
ไปล่ะบ้าน
ตะของละแม่นพีพานโลง
เอา
งงงงเด้อดังเด้อตมตม
พูดล่ะ
ห่วยล่ำสิ่งเหมือนตัวนี้เมีย
โอ้ยจังให้ไฟใหม่แท้
ลำสิ่ง จังให้นายกไข่นิ่งหน่อง
เอา
เนี่ยบอกว่าอะไรเลย
มัวหมองเราว่าต้องเป็นห่วงส่วนคุณครู่น้องขอประท้วง เท่าหนาอย่ากระทำ เลอรังเลอเติมเติม
โอ้ย ล่ำบ่ได้เรื่องได้เล่าไปฟังหรอกแนวนี่
มามักล่ำมักเพ่งบ่นั่น
เพลงได้อยู่บ่
ค่อยขับรถทัวร์ตำมามัวค่อยตาย
เป็นหยัง
วิ่งออกจากหนองคายมาตามสายมิตรภา
อ๋อเป็นโซเฟอร์
พ ออกมาจากเข้าปากข่อยหาวงาบงาบ
ไม่ โซเฟอร์รับล่ะ
จักเป็นอหย่างบ่ทราบมันหาวงาบหาวเอ้ย
ตายแล้วเด้อบ้านนี้
ออกมาจักหน่อยข่อยบ่หูสึกตัว
เอา
คนก็เต็มรถทั่วสิหูทึกตัวบ่นอเอ่ย
ง่ายสิตายหรือสิยังเนาะ
รถลงถนนแถวบ้านโน่นสะอาดเลย
นานก็ว่าแล้ว
กำเวรข่อยเอ้ยไปเหยียบกระเทยขายแต
กูล่าไปขายไก่ทางโพดกระเทยกระได
ง สะดุ้งขึ้นจังหูว่าข่อยเจ็บปวด
นาน
หยุดทึ่งหลังคาป้อมตำรวจมือกำขวดกระทิงแดง
ว่าท่านได้กินเลยที่สันนี่
ลงบ่ได้มันเจ็บหลายคือหนาแข้ง
โอ้ฝงลง
มันหักออกแหลงแยงทั้งสองแข้งสองขา
สมน้ำหนาโซเฟอร์
ที่อื่นคนซอยกะยานเขาต่อยตีซ้ำ
ตีแล้วเห็นรถเขาล้มเลย
ย่านตำรวจมากำข้อเขาตะล่างคือว่าเออ
โอ้ยเมาแล้วขับรถเว้ย
เลยกันใส่ตอดลงไปจากหลังคาตกมาถึกขาหมามันหย่องก่อนซะจนอ่วม
สมน้ำหนาแน่โอ้ย
ที่แลแล
บ่ต้องนี่แหละ
แลแลแล
บ่ต้องดนตรีบ่เอาก็ได้ โอ้ยยังมีโซโล่บ่โซโล่ดอก
ตลอดตลอดตลอด ตลอด
มันเป็นไม่
ลงเลยกดดันลงเลย
เออลงเลยกูด่าลงเลย
เดี๋ยวแล้วก็วาสันวาเสีย
บ่ต้องกูด่าไม่ยัง
ขอขอเวลาหน่อย
ขอเห็นยัง
ยิ่งกระตาย
เออยิ่งจังไหนบ่มีปลามีแต่คนนั่งสำราบอยู่นั่น
ปวดเหี่ยวปวดเหี่ยว
ว้ายอยากอายเพิ่นสิตัวสิไม่เหี่ยวหยังมันว้าย
โอ้ยบอกเท่าไรเป็นบ้า
ว้ายว้ายว้าย เมาแล้วลืมหน้าลืมหลังแล้วบัดนี้
แล้วเจ้า
บ่ลืม
บ่ลืมเลย
สิไป
ประเภทข่อยดีลืมบ่เป็นก็ปวดกับว่าปวดรถ
เอามือออก
ว้ายมีแต่คนสิไปเหี่ยวจังไหนน่ะหมู่ไปนั่งสำราบ
มองได้บ่มีคนมุดน้ำเหี่ยวติ
เจ้าจะบอกไปเป็นบ้าอะไรไอ้
โอ้ย โอ้ยเป็นแต่อยากอายผู้สาว
โอ้ยเศร้าสักคนนะ
อืม
มันสิเถือกผ่ามัน
เจ้าเบิ้งก่อนอ่ะ
ถึกสร้างหัวมันอยู่นี่
สิเถือกผ่า
คนหน่อยคนหลายก็มื่นตาได้ไหม
เอาจะเบิ้งเบิ้งคันบ่เสือข่อยเอาคนนั่งสำราบอยู่นั่น
สมาสร้างแท้ละเมาเราเมาเราบ่มีนิสัยบ้ง
เออเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาเบิ้งสักก่อน
มาข้อมันคือตะวงงับ
แม่นบ่
เห็นไหม
โอ้คนหลายเลยต้น
หลายห่วย
หลายแล้วเว้ย
เกือบเขาเจ้าเห็นขี่กระเดียนตายแดด
ไว้ สิกระเดือนไผล่ะ
ขี่กระเดียนท่องใส
เอาสมาสิตายแดด
เออ
มันเหมือดฝนขี่กระเดียน
เอา
เจ้าเจ้า
มันฝนจังไหน
ขี่กระเดียนสมอย
โอ้ยสแต็กแล้วบ่พื้นมุกว่างลงนี่ด้วยล่ะ
มันเป็นจังไหนขี้กระเดือนนี่นี่
ฮะ
เขาม้วน
เฮ้ยแน่เท่าม่วนเพราะว่าโอ้ยบอกไปทั่วเลย
มาผ่าได้
เมาแล้วเป็นเหตุ
เมาแล้วเป็นเหตุได้เจ้า
โอ้ย
ไอ้นิดก็ก็ไป
เอาเอา
นัดเมียว่าแล้วลัดกันอยู่คนละหมอ
บอกแต่พื้นภู เอ้าพูดล่ะ
พ่อใจร้าย
เมาจนโอ้ยเมาหลายกินหลายไปเลยจังไดเมาหลงหน้าหลงหลัง
มาท่านได้กิน
ห่วย
โอ้ย
แล้วเจ้าเมาหาสีแตกไงสนะ
ซ่อมไว้ซื่อๆมันสิอยู่สุรินทร์ได้บ่สันเลยเหรอเนี่ย
หลง
โอ้ยว่าเสียเปรียบคน